หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่112 เชิญตัวเองเข้าวัง ใบหน้าของเฉินเซี่ยวเซี่ยวเขียวคล้ำไปหมดแล้ว รีบตะคอกใส่หลิงหลงฮูหยินว่า เจ้ายังไม่ไปลากนางมาอีกหรือ หลิงหลงฮูหยินรีบพุ่งออกไปจับตัวเซี่ยวโล่เย่เอาไว้ โล่เย่ จะมาสร้างความวุ่นวายที่นี่ไม่ได้นะ เซี่ยวโล่เย่หันกลับมาก็พบว่าทุกคนต่างกำลังจ้องมองตนเองอยู่ นางก็รู้ตัวว่าเสียมารยาท แต่ว่าพอคิดถึงตอนที่ตัวเองได้อภิเษกกับองค์รัชทายาท เป็นพระชายาในอนาคตของรัชทายาท มีคุณสมบัติตามที่องค์รัชทายาทตั้งเอาไว้ ดังนั้นนางจึงรีบเดินกลับไปในตำหนักอย่างลุกลี้ลุกลน เงยหน้ามองซือถูเย่ก่อนจะพูดว่า ท่านอ๋อง ถึงแม้รัชทายาทจะทำการโยกย้ายทหารโดยพลการ แต่เขาก็เป็นถึงองค์รัชทายาทนะเจ้าคะ หรือว่าแม้แต่อำนาจในการโยกย้ายทหาร1,000 นายก็ไม่ได้หรือเจ้าคะ ไม่ช้าก็เร็วแผ่นดินนี้ก็จะต้องเป็นขององค์รัชทายาท ท่านอ๋องเป็นแค่ผู้สำเร็จราชการแทน ปกครองประเทศชั่วคราวเท่านั้น ฮ่องเต้ให้อำนาจท่าน แต่ไม่ได้ให้ท่านใช้อำนาจในทางที่ผิดมาแก้แค้นเรื่องส่วนตัวนะเจ้าคะ การลงโทษรัชทายาทต่อหน้าเหล่าขุนนางมากมายในวันนี้ มันจะกลายเป็นความอัปยศแก่ระบบการปกครองของประเทศนะเจ้าคะ ฮองเฮาเหนียงเหนียง ท่านคิดเช่นกันหรือไม่ คำพูดนี้ของเซี่ยวโล่เย่ทำให้เกิดเสียงฮือฮาขึ้น อย่างเซ็งแซ่ จนถึงขั้นมีคนคิดว่านางบ้าหรือไม่ เมื่อครู่นี้ไม่ได้ฟังพระราชโองการที่เปากงกงประกาศหรืออย่างไร ผู้สำเร็จราชการแทนมีอำนาจในการปลดรัชทายาทออก และที่ลงโทษเขาก็เพราะว่าเขาทำผิดกฎทหารโยกย้ายทหารโดยพลการ ไม่สิ นี่เป็นแค่อันดับรอง ถึงแม้นางจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ แต่ว่านางกำลังต่อว่าต่อหน้าเหล่าขุนนางมากมายเช่นนี้ บอกว่าซือถูเย่ใช้อำนาจในทางที่ผิดมาแก้แค้นเรื่องส่วนตัว นางบ้าไปแล้วจริงๆใช่หรือไม่ นางคงรู้ใช่หรือไม่ว่าตำแหน่งสูงสุดคือผู้สำเร็จราชการแทน อีกทั้งนางยังลากฮองเฮาลงเหวไปด้วย หรือคิดว่ามีศัตรูคู่แค้นร่วมกันอย่างนั้นหรือ นางเป็นคุณหนูรองของจวนเฉินเซี่ยว การอบรมสั่งสอนของจวนเฉินเซี่ยวนั้น ใบหน้าของฮองเฮามืดมนลงไปอีก เดิมทีนางก็ไม่ชอบเซี่ยวโล่เย่อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เซี่ยวโล่เย่จะยอมเอ่ยปากปกป้องรัชทายาท แต่กลับดูโง่เขลายิ่งนัก หลังจากพระราชโองการประกาศออกไปแล้ว นางกลับไปตำหนิซือถูเย่ว่าใช้อำนาจในทางที่ผิดมาแก้แค้นเรื่องส่วนตัว นี่ไม่เท่ากับว่าเน้นย้ำความผิดของรัชทายาทต่อหน้าเหล่าขุนนางมากมายอีกหรือ เฉินเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกอับอายขึ้นมาทันที จึงขอรับผิดแทนทันทีก่อนที่เสียงของซือถูเย่จะเปล่งออกมาท่านอ๋อง นางยังเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราว พูดจาเหลวไหลไร้สาระ ขอท่านอ๋องโปรดเมตตาและให้อภัยนางด้วย ซือถูเย่กลับไม่ได้แสดงความโกรธออกมา เพียงแค่มองไปทางฮองเฮา แล้วถามออกมาด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ฮองเฮา ท่านคิดว่าชายาเอกในอนาคตของรัชทายาทพูดมีเหตุผลหรือไม่ เซียวโล่เย่มองฮองเฮาด้วยความรอคอย ฮองเฮาเห็นว่าตนเองรักรับทายาทขนาดนี้ จะต้องดีใจมากแน่นอน ทว่านางกลับเห็นสายตาดุร้ายของฮองเฮาแทน เยือกเย็นราวกับคมมีดที่แหลมคมก็ไม่ปาน สีหน้าของนางนิ่งไป รู้สึกทำตัวไม่ถูกขึ้นมาเล็กน้อย ซือถูเย่เห็นฮองเฮาไม่พูดอะไรออกมา ก็ไม่คิดจะหยุดถามเพียงเท่านี้ จึงถามต่ออีกว่า ได้ยินมาว่าคุณหนูรองกำลังจะอภิเษกกับองค์รัชทายาท เป็นความประสงค์ของฮองเฮา ฮองเฮาเป็นมารดาให้กำเนิดองค์รัชทายาท มีอำนาจการตัดสินใจเรื่องการแต่งงานขององค์รัชทายาท แต่ว่าเป็นคุณหนูรองจริงๆหรือ ข้าว่าเรื่องนี้ยังต้องให้ฮ่องเต้และเสด็จแม่พิจารณานะ เอาไว้ค่อยพูดกันอีกทีเถอะ เมื่อคำพูดนี้เปล่งออกไป ด้านล่างก็พลันเงียบสนิท หญิงสาวที่มองเซี่ยวโล่เย่ด้วยสายตาเคียนแค้นเมื่อครู่นี้ ก็พลันมองนางด้วยสีหน้ายินดีบนความโชคร้ายของนาง ความหมายของผู้สำเร็จราชการแทน ก็คืออยากจะให้ยกเลิกความประสงค์ของฮองไทเฮาเสีย นั่นก็หมายความว่าเซียวโล่เย่ก็ไม่สามารถขึ้นมาเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทแล้วใช่หรือไม่ พอหลิงหลวงฮูหยินได้ยินคำพูดนี้ สีหน้าก็เริ่มซีดเผือดไร้เลือดฝาด พูดด้วยความตกตะลึงว่า นี่มันจะไม่พอได้อย่างไร ความประสงค์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว อีกทั้งท่านอ๋องก็บอกว่าฮองเฮาเหนียงเหนียงมีอำนาจในการตัดสินใจ เรื่องการแต่งงานขององค์รัชทายาท ซือถูเย่เอียงหน้าไปมองฮองเฮาแล้วพูดว่า ฮองเฮาไม่คิดจะพูดอะไรสักหน่อยหรือ ฮูหยินจวนเฉินเซี่ยวท่านนี้ ข้ารู้สึกสนใจยิ่งนัก อ๋องหลี่ชินลุกขึ้นมาแล้วพูดว่า ท่านเจ็ด ท่านนี้คงจะไม่ใช่ฮูหยินในจวนเฉินเซี่ยวหรอกกระมัง การพูดเช่นนี้ออกมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้า ในขณะที่หลิงหลงฮูหยินและเซี่ยวโล่เย่ที่กำลังอับอายอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวบางส่วนกำลังแอบหัวเราะเยาะเบาๆอยู่ อีเฟยที่เงียบมาตลอด มองหลี่ซื่อครู่หนึ่ง ก็พูดขึ้นมากระทันหันว่า เซี่ยวฮูหยิน ท่านยอมให้หญิงที่เป็นเพียงอนุภรรยามาตีเสมอท่าน ท่านช่างเป็นหญิงที่แปลกจริงๆ ไม่ให้ท่านไปบอกกับทุกคนเลยละว่าท่านอดทนอดกลั้นมาเช่นไรบ้าง ถึงแม้จะบอกกับทุกคน รัชทายาทก็อยากแต่งงานกับเซี่ยวโล่เย่อยู่ดี เป็นหญิงสาวธรรมดาทั่วไป ก็เป็นได้แค่อนุภรรยาเท่านั้น และแน่นอนว่าข้อนี้ทุกคนต่างรู้ดี แต่ว่าเฉินเซี่ยวเซี่ยวกลับโปรดปรานอนุภรรยายิ่งนัก ทุกคนต่างก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ไม่มีผู้ใดเปิดโปงต่อหน้า เป้าหมายของอีเฟยในครั้งนี้ถูกเปิดโปง เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆ ทุกคนต่างก็รอคอยคำตอบจากหลี่ซื่อ เพราะว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี หลี่ซื่อก็ยังเป็นที่น่าสนใจในสายตาของทุกคน นางแต่งงานกับเฉินเซี่ยวเซี่ยว จึงทำให้ทุกคนต่างอยากรู้อยากเห็น หลี่ซื่อคิดไม่ถึงเลยว่าการก่อความวุ่นวายของเซี่ยวโล่เย่ จะทำให้อี้เฟยหันหัวหอกมาทางนาง แต่ว่านางกลับไม่ได้แสดงอารมณ์โมโหออกมา เพียงลุกขึ้นยืนแล้วโค้งตัวให้อีเฟยเล็กน้อย ตอบกลับอย่างไม่นอบน้อมว่า แม่นางอีเฟย ไม่มีความอดทนอดกลั้นอะไรในปัญหานี้ อนุภรรยานานทีหนึ่งปีก็เห็นไม่ถึงหนึ่งหน เฉินเซี่ยวเซี่ยวโมโหกับคำตอบของหลี่ซื่อเป็นอย่างมาก โกรธจนสีหน้าจะกลายเป็นสีเขียวอยู่แล้ว แม้แต่คนที่นั่งอยู่ก็ยังแปลกใจกับคำตอบของหลี่ซื่อเป็นอย่างมาก บางทีอาจจะเป็นเพราะเป็นคำตอบที่ดีมาก แต่ว่าคำตอบนี้กลับทำให้คนรู้สึกผิดหวัง หนึ่งปีเจอไม่ถึงหนึ่งครั้ง ก็หมายความว่าหลิงหลงฮูหยินไม่ต้องการเคารพนางอย่างนั้นหรือ อีเฟยหัวเราะอย่างเย็นชา หนึ่งปีเจอไม่ถึงหนึ่งครั้งอย่างนั้นหรือ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก หรือว่าการเป็นอนุภรรยา ก็ไม่จำเป็นต้องเคารพภรรยาหลวง ตำแหน่งของภรรยาหลวงเป็นตำแหน่งอะไรกัน ท่านช่างเหมาะสมกับการเป็นฮูหยินของเฉินเซี่ยวจริงๆ ชีวิตเช่นนี้จะใช้ต่อไปอย่างไร หลี่ซื่อพูดว่า หญิงที่แต่งงานแล้วใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ในบ้าน เจอคนแปลกหน้านั้นน้อยนัก ดังนั้นหลายปีมานี้เพียงได้อยู่กับลูกสาวหลี่โม่ ชีวิตข้าก็มีความสุขแล้ว พูดถึงคนแปลกหน้าเป็นประโยคที่ดี พูดถึงชีวิตที่ได้อยู่กับลูกสาวอย่างมีความสุข ก็เป็นประโยคที่ดี ประโยคที่เรียบง่ายเช่นนี้ เป็นเหมือนการตบหน้าเฉินเซี่ยวเซี่ยว และหลิงหลงฮูหยินอย่างแรง แคว้นต้าโจ้เป็นแคว้นที่เคารพจริยธรรมของจื่อภรรยาหลวง กับอนุภรรยาควรแยกอันดับให้ชัดเจน ในฐานะที่เป็นเฉินเซี่ยวของแคว้นต้าโจ้ แต่การจัดตำแหน่งในบ้านยังยุ่งเหยิง อันดับที่หนึ่งที่สองก็วุ่นวายไปเสียหมด จะไม่ให้คนหัวเราะได้อย่างไร แม้แต่ซือถูจิ้งที่น้ำตาไหลอยู่ข้างๆ หลังจากเห็นการปรากฏตัวของซือถูเย่ ก็ยังอดไม่ได้ที่จะพูดว่า การใช้ชีวิตของจวนเฉินเซี่ยวช่างน่าประหลาดเสียจริง เมียหลวงไม่ใช่เมียหลวง เมียรองไม่ใช่เมียรอง หลักการการครองเรือนของจวนเฉินเซี่ยวช่างประหลาดจริงๆ การถากถางขององค์หญิงคนโตทำให้หลายคนที่นั่งอยู่หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะเหล่านั้นดั่งคมมีดมี่แหลมคมทิ่มแทงเข้าไปในหัวของเฉินเซี่ยวเซี่ยว หลีโม่มองดูหลี่ซื่อ เห็นสีหน้าของนางสงบนิ่ง แต่ในแววตาลึกๆยังมีความลำบากใจอยู่หลายส่วน การเปิดเผยตำแหน่งและสถานการณ์ของนางในจวนเฉินเซี่ยวเซี่ยว มันเป็นความอัปยศอย่างหนึ่งสำหรับคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีเช่นนาง แต่คำถามเช่นนี้ของอีเฟย ไม่ว่าจะตอบกลับมาเช่นไรก็ไม่เหมาะสม เพราะว่าฐานะของนางในจวนเฉินเซี่ยวเดิมทีก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว นางทำได้เพียงตอบเบาๆอยู่ในลำคอ และไม่ยอมพูดโกหกปกปิดความจริง นางบอกว่านางกับหลิงหลวงฮูหยินสนิทกันราวกับเป็นพี่น้องกันจริงๆ นางหญิงยโส ทุกคนในตำหนักดูเหมือนว่าจะลืมรัชทายาทที่กำลังถูกลงโทษอยู่ด้านนอกแล้ว เสียงร้องตะโกนขององค์รัชทายาทก็หายไปแล้ว เขาไม่เคยได้รับความลำบากและความทุกข์ทรมาน หลังจากที่โดนไม้ไป10 ทีก็หมดสติไปแล้ว ถึงแม้ว่าเซี่ยวโล่เย่จะโง่เขลา ก็พอจะรู้ถึงอันตรายที่เข้ามาใกล้ แต่นางไม่เชื่อว่าผู้สำเร็จราชการแทนจะสามารถยกเลิกความประสงค์ของฮองเฮาได้ นางคิดว่าเพียงแค่เอาอกเอาใจฮองเฮาต่อไป ตำแหน่งพระชายาขององค์รัชทายาทก็จะยังคงเป็นของนาง ดังนั้นนางจึงอดทนต่อสายตาที่เหยียดหยามของทุกคน นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าของฮองเฮา พูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นให้ว่า ฮองเฮาเหนียงเหนียง พิธีการทุกอย่างของข้ากับฝ่าบาทได้กำหนดเอาไว้แล้ว ข้ารักฝ่าบาทจริงๆนะเจ้าคะ รู้ว่าเขาทำผิดพลาดไปแล้ว แต่อยากขอร้องฮองเฮาอนุญาตให้ข้าได้อยู่ในวังหลวงดูแลฝ่าบาทด้วยนะเจ้าคะ จนกว่าอาการบาดเจ็บของฝ่าบาทจะหาย ตอนที่113 คิดในใจ ประโยคนี้เกือบทำให้เฉินเซี่ยวเซี่ยวโกรธแทบตาย เหตุใดนางถึงกล้าเช่นนี้ กล้าขอร้องให้ตัวเองเข้าวัง มาดูแลองค์รัชทายาทต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ นางไม่รู้จักอายบ้างเลยหรือ แม้ว่าจะเป็นพระประสงค์ให้แต่งงาน แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้แต่งงาน ในสายตาของทุกคนนางยังเป็นคุณหนูของจวนเฉินเซี่ยวบุตรสาวของตระกูล ที่ร่ำรวยยังไม่ได้แต่งงานออกเรือน แถมยังเข้ามาอยู่ในวังกับองค์รัชทายาทจะให้คนมองอย่างไร ราชวงศ์จะรับลูกสะใภ้ที่ไม่รู้จักอายเช่นนี้ได้อย่างไร ฮองเฮาโกรธจนมือสั่นเทา นางเงยหน้ามองเฉินเซี่ยวเซี่ยวด้วยสายตาเคียนแค้น จวนเฉินเซี่ยวช่างสั่งสอนดีจริงๆ พูดจบนางก็ออกไปด้วยท่าทางโมโห ซือถูเย่เห็นฮองเฮาออกไปแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า เอาละเวลานานพอสมควรแล้ว ทุกอย่างก็จบลงเพียงเท่านี้ล่ะ ทุกท่านก็กลับไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ พูดจบเขาก็ยื่นมือไปทางหลีโม่ ส่วนหลีโม่ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงยกมือไปวางไว้ในมือของเขาแล้วลุกขึ้นยืน ทั้งสองคนเดินออกไปโดยการกระทำของพวกเขาอยู่ภายใต้การจ้องมองของเหล่าขุนนาง นี่ยังดูเหมาะกว่าพระประสงค์เสียอีก วันนี้เป็นโอกาสที่เป็นทางการเช่นนี้อ๋องซื่อเจิ้งยังให้เซี่ยวหลีโม่นั่งกับเขา และยังจูงมือเซี่ยวหลีโม่เดินออกไปอีก การให้เกียรตินางขนาดนี้ ก็เท่ากับแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเซี่ยวหลีโม่จะเป็นพระชายาของอ๋องซื่อเจิ้งในอนาคต การคาดการณ์เช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่หลีโม่ต้องการ แต่ไหนแต่ไร แต่สิ่งเดียวที่นางต้องการก็คือมีคนคอยอยู่ข้างๆนาง บอกนางว่านางไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าหลังจากกลับมาถึงจวนเฉินเซี่ยวแล้ว นางจะต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่ดูราวกับสัตว์ร้ายคนเดียว แต่ก็เพราะความอบอุ่นนี้ มากพอที่ผลักดันความกล้าทั้งหมดที่มีของนางออกมาได้ หลังจากออกมาจากวังหลวง หลีโม่กลับพบว่าจังหวะการก้าวเดินของซือถูเย่ช้าลงเล็กน้อย นางตะลึงครู่หนึ่ง ยกมือขึ้นมาประคอง ซือถูเย่กระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง สีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นซีดเผือดขึ้นเรื่อยๆ ท่านอ๋อง นางตกใจมาก ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ซือถูเย่เช็ดรอยเลือดที่มุมปากออก พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า อย่ากระโตกกระตากไป ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก เซียวโท่เดินขึ้นมา แล้วพูดตำหนิว่า ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าท่านบาดเจ็บ ก็ไม่ควรใช้แรงไปฆ่าคน ถ้าท่านทำมากกว่านี้ มันสามารถเอาชีวิตท่านได้เลยนะ ซือถูเย่พูดด้วยอารมณ์ไม่ดี พอแล้ว ข้ารู้ความเหมาะสมดี เจ้าให้เสี่ยวกูกูไปส่งหลีโม่ที่จวนเฉินเซี่ยว และเจ้ากับซูชิงกลับจวนกับข้า หลีโม่ถามขึ้นว่า อาการบาดเจ็บของท่านอ๋องไม่ต้องรีบรักษาหรือ เซียวโท่อธิบายว่า เมื่อครู่เป็นเพราะออกแรงฆ่าคนจึงเป็นเช่นนี้ ส่วนเรื่องการฆ่าคนเป็นการสอนจากอาเซอร์กูกู ที่อยู่ข้างกายไท่ฮองไท่เฮา มันเรียกว่ายู่คงซาเหวิน แต่มันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว พอใช้หนึ่งครั้งแล้ว ก็ต้องรักษาตัวอีกครึ่งเดือนถึงจะฟื้นฟูพลังให้กลับมาเหมือนเดิม ยู่คงซาเหวิน หลีโม่ประหลาดใจอยู่เล็กน้อย หรือว่าอาเซอร์กูกูท่านนี้จะเป็นปีศาจงูในตำนาน ซูชิงเห็นหลีโม่สีหน้าสงสัย จึงอธิบายแทนเซียวโท่ว่า วิชายู่คงซาเหวินนี้ ที่จริงแล้วก็คือการเอากำลังภายในทั้งหมดมารวมกันที่ปลายนิ้ว แต่ว่าจะต้องเรียนรู้วิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหาก็คือปิดจุดฝังเข็ม มันก็เหมือนกับการฝังเข็มเพื่อกระตุ้นพลังของเจ้าออกมา หลังจากที่หลีโม่ได้ฟัง นางจึงผ่อนคลายลง เมื่อครู่นี้ยังคิดว่าเป็นวิชาที่ร้ายกาจมาก ที่แท้ก็เป็นการฝังเข็มเพื่อกระตุ้นพลังประเภทหนึ่งเท่านั้น ซือถูเย่ให้ซือถูจิ้งไปส่งหลีโม่ที่จวนเฉินเซี่ยว ในตอนที่อยู่บนรถม้า ซือถูจิ้งพูดฉอดๆมาตลอดทาง ข้าละเกลียดพวกเจ้ายิ่งนัก พวกเจ้ามีชีวิตอยู่แท้ๆกลับไม่บอกข้ากับเจ้าสามเลย ให้พวกข้าเป็นห่วงแทบแย่ หลีโม่ยิ้มให้ซือถูจิ้ง เดิมทีข้าคิดว่าเซียวโท่แจ้งพวกเจ้าไปแล้ว ตอนนั้นอาการบาดเจ็บของท่านอ๋องหนักมาก ข้าเองก็ปลีกตัวออกมาจัดการเรื่องอื่นๆไม่ได้ ทั้งหมดก็เลยเป็นเซียวโท่กับซูชิงที่ไปจัดการ ทำให้องค์หญิงต้องทรงเป็นห่วง ข้าไม่ได้เจตนาจริงๆ องค์หญิงอย่าได้ทรงหน้าเลย ซือถูจิ้งรีบโบกมือปฏิเสธ ข้าไม่โทษเจ้าหรอก ถ้าจะโทษก็โทษเซียวโท่ทหารผู้นี้ ยังมีซูชิงอีกคน รู้ทั้งรู้ว่าข้ากับเจ้าสามกังวลขนาดไหน ก็ยังไม่บอกพวกข้า ข้าจะต้องคิดบัญชีกับพวกเขาแน่นอน หลีโม่คิดขึ้นมาได้ว่าพวกเขากลับตำหนักอ๋องซื่อเจิ้งไปแล้ว ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่นั่นจะเป็นอย่างไรบ้าง ครั้งนี้พอออกมาจากวังหลวงแล้วกลับไปที่ตำหนัก กลัวว่ามันจะไม่ราบรื่นอะไรขนาดนั้นอ๋องหนานหวยจะยอมเลิกราเช่นนี้หรือ ยังมีไท่เฟย ในใจของหลีโม่ยังคงมีความสงสัยมาโดยตลอด การกระทำของพระชายามันทำให้คนไม่ไว้วางใจเกินไป หลีโม่ลองถามซือถูจิ้งว่า จริงสิ กุ้ยไท่เฟยคงจะเป็นกังวลมากใช่หรือไม่ ซือถูจิ้งพูดว่า นางร้องไห้เสียใจมาก อย่างไรเสียก็เป็นลูกชายแท้ๆของนาง จะไม่ให้นางเสียใจได้อย่างไร คนตายไปแล้ว แม้แต่ศพก็ไม่ได้เห็น เป็นใครก็รับไม่ได้ นางแค่เสียใจร้องไห้นี่ก็ถือว่าเข้มแข็งแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นคนที่อยู่ข้างๆเกรงว่าคงจะออกตามหาจนตัวเองตายไปแล้ว หลีโม่พยักหน้า อย่างไรเสียก็เป็นลูกแท้ๆของนาง ทันใดนั้นก็มีรถม้าวิ่งมาข้างๆรถม้าของพวกนางอย่างรวดเร็ว ซือถูจิ้งเปิดผ้าม่านออก พอมองมองดูสักพักก็ปิดผ้าม่านลง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เป็นรถม้าของจวนเฉินเซี่ยว หลีโม่ไม่พูดอะไร หลังจากกลับจวนไป นางจะต้องเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่แล้ว ผ่านไปครู่หนึ่ง คนขับรถม้าก็พลันตะโกน หยุด ขึ้นมาเสียงดัง แล้วดึงเชือกบังเหียนม้าขึ้นมากระทันหัน และม้าเกิดตกใจยกขาขึ้นไปบนอากาศ ทำให้รถม้าเอียงขึ้นจนคนทั้งสองเข้ามาปะทะกัน ยังที่ไม่กลิ้งออกไปข้างนอก นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซือถูจิ้งพูดด้วยความโกรธรีบเปิดผ้าม่านขึ้น แต่กลับเห็นทหารที่คุ้มกันมาส่งนั้นลงจากม้าแล้วรีบเดินไป เขาเดินไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนอยู่บนถนน คบเพลิงที่ทหารคุ้มกันคนนั้นถืออยู่ส่องไปที่ใบหน้าของหน้าผากของนางมีเลือดสดไหลออกมา นางผู้นั้นที่แท้ก็คือหลี่ซื่อ ที่แท้หลี่ซื่อก็ถูกคนโยนลงมาจากรถม้า โชคดีที่คนขับรถม้ามาเจอได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นคงทับร่างนางไปแล้ว ซือถูจิ้งกับหลี่โม่กระโดดลงมาจากรถม้า แล้วรับตัวหลี่ซื่อมาจากมือของทหารองครักษ์ หลี่ซื่อสลบไปแล้ว และเลือดไหลออกมาจากหน้าผากนางไม่หยุด ซือถูจิ้งโกรธมาก รีบสั่งองครักษ์ว่า รีบตามไปขวางรถม้าของจวนเฉินเซี่ยว จับคนทั้งหมดเอาไว้แล้วรอข้ากลับมา ขอรับ องค์หญิง รถม้าจอดชิดขอบถนน หลีโม่ฉีกกระโปรงออกมาประคบหน้าผากของหลี่ซื่อเอาไว้ ถึงแม้นางจะโกรธจนไม่รู้จะอธิบายออกมาอย่างไร แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการห้ามเลือดไม่ให้ไหล โชคดีที่บนตัวนางมีผงยาห้ามเลือด เป็นยาที่เซียวโท่ซื้อมาจากร้านขายยาให้ซือถูเย่ใช้ แต่ว่าตอนนั้นซือถูเย่ไม่จำเป็นต้องใช้ผงยาห้ามเลือดแล้ว นางจึงเก็บเอาไว้ในกระเป๋าแขนเสื้อของตัวเอง คิดไม่ถึงว่าจะได้ใช้ประโยชน์ในเวลานี้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนแผ่นหินทั้งหมด อีกทั้งยังดูแข็งแรงมั่นคงมาก มีแผ่นหินบางแผ่นที่แตกหัก เมื่อดูจากบาดแผลแล้ว คงจะเป็นเพราะกระแทกกับแผ่นหินที่แตกหักเหล่านั้น ไม่เช่นนั้นบาดแผลคงไม่ลึกขนาดนี้ เลือดที่ไหลลงมาตามหน้าผากของหลี่ซื่อแทบจะเอามาเขียนบรรยายบนพื้นดินได้แล้ว ผงห้ามเลือดไม่ได้เห็นผลเร็วขนาดนั้น หลีโม่ทำได้เพียงใช้ผ้ากดบาดแผลเอาไว้ ผ้าก็ใกล้จะเปียกชุ่มไปด้วยเลือดเต็มที ซือถูจิ้งถอดเสื้อตัวนอกออกมาฉีกครึ่งแล้วยื่นให้หลีโม่ หลีโม่รีบรับมาแล้วพับกดลงไป จากนั้นก็รีบถามซือถูจิ้งว่า แถวนี้ไม่มีโรงหมอเลยหรือ เจ้าไม่ใช่หมอหรือ ซือถูจิ้งเอ่ยถาม ผงเลือดไม่ได้ผล ข้าเองก็ไม่มียา รีบไปหาโรงหมอเร็วเข้า หลีโม่เห็นสีหน้าของหลี่ซื่อเริ่มซีดขาวกับเลือดที่ไหลไม่หยุด จะต้องรีบแล้ว คนขับรถม้ารีบพูดว่า องค์หญิง ด้านหน้ามีร้านยาอยู่ร้านหนึ่ง ไม่ลองไปที่นั่นดูล่ะขอรับ เร็ว รีบไป ซือถูจิ้งกล่าว คนขับรถม้ารีบบังคับม้าห่อตะบึงไป ไม่ถึง100 เมตรก็ถึงร้านยาแล้ว คนขับรถม้ารีบลงไปเคาะประตูเวลานี้ร้านยาได้ปิดร้านไปแล้ว พอได้ยินคนมาเคาะประตู คนดูแลร้านยาก็พูดอย่างไม่เกรงใจว่า ร้านปิดแล้วไปร้านอื่น คนขับรถม้าพูดเสียงจริงจังว่า เปิดประตู องค์หญิงอยู่ที่นี่ องค์หญิงอะไรกัน พูดจาเหลวไหล รีบออกไปเลยนะ องค์หญิงยังจำเป็นต้องมาหาหมอที่ร้านยาข้าด้วยหรือ ซือถูจิ้งได้ยินเข้า ก็ใช้เท้าข้างหนึ่งถีบประตูเข้าไป